เปิดสวิตช์หัวใจกับศิลปินแห่งชาติชรินทร์นันทนาครนะครับซึ่งท่านให้เกียรติมาในงานของจังหวัดลำปางในวันนี้บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานคอนเสิร์ตเปิดสวิตช์หัวใจกับศิลปินแห่งชาติชรินทร์นันทนาครและขอให้การเดินโครงการ ศูนย์ผ่าตัดหัวใจเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษาของจังหวัดลำปางได้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายทุกประการครับขอบพระคุณครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะท่านอธิคมสุพรรณพงศ์ค่ะ กราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะกับพิธีเปิดในวันนี้นะคะและขอกราบขอบพระคุณท่านกรรมการทุกท่านบนเวทีและขอกราบขอบพระคุณนางงามเซรามิกแฟร์นะคะที่มาสร้างสีสันให้กับเวทีของเราในค่ำคืนนี้ค่ะให้สดใสขึ้นมาในทันทีนะคะและเวลาทุกท่านรอคอยก็มาถึงแล้วนะคะเราจะสัมผัสกับ ตัวจริงเสียงจริงแล้วก็ตัวเป็นๆของท่านชลินนันทนาครค่ะที่ตั้งแต่เด็กๆนะคะอยากจะบอกว่าตัวเล็กๆเคยวิ่งตามวิ่งตามเงาเสียงของท่านชลินนันทนาครไม่น่าเชื่อวันนี้จะได้มาประกาศแล้วก็เรียนเชิญขึ้นมาบนเวทีนี้ด้วยตัวเองนับว่าเป็นความฝันอันสูงสุดแล้วสำหรับคิวในวันนี้นะคะ จะขอปรบมือต้อนรับคุณชลินนันทนาครบนเวทีในครั้งนี้เลยค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรือนแพ สุขจริง อิงกระแส ธารา ปริงระงมลมพริ้วมา กล่อมพฤกษา ดังว่า ดนตรี คุณฉันมีแต่คงไม่ถึง ฟ้าจึงเวทนา คอยเฝ้าแต่คอยทุกคราดวงจันทราไม่ลอยเลื่อนมาใกล้เรา ขอบคุณครับ
ค่ะคือ มีอีกท่านหนึ่งค่ะไม่ทราบว่าคุณชลินนันทนาครจะยอมเป็นทาสของเธอหรือเปล่านะคะแต่ท่านบอกว่าท่านยอมเป็นทาสคุณชลินเพื่อที่จะร้องคู่กับคุณชลินในวันนี้ค่ะในเพลงทุยจ๋าขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณสุปราณีสิริอาภรณ์นนท์ค่ะ จะยอมเป็นทาสหรือเปล่านะคะสำหรับคุณสุปราณีในคืนนี้
อู้ยอมครับเชิญเลยครับ งามแท้เนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทุยจ้า โอ้ทุยของข้าอย่ามองมา วานหายเครื่องเรื่องร้องลองคลายรักทองขุนใจ
ลืมท้องนาแล้วหันมาทำไม ไปชื่นชมเพื่อนใหม่ สิใหญ่หันหน้ากลับมา
ทุยเอ้ยอย่าเคืองรักเลยค่ะงองอ รอนพัดเมืองเรื่องล้างลองพาน้ำตาหนักหนา
ทุยรู้จำรวงเอ้ยคำกับข้า ยังจะมีน้ำหน้า กลับมางอข้าอยู่ใหญ่
โถน้ำใจ เพื่อนกะไรใจเบา โถทุยจะลืมเพื่อนเก่าเก่าเจียวหรือชะไหน
แน่จริงนะ
ไม่ลืมสัญญากลับกลาย
หน่อยเจอพบเจอเพื่อนใหม่ใหม่ คลานไกลบ้านนา
ทุยเอ้ยอย่าเคืองรักเลยค่ะงองอวานหายเคืองเคืองคลังลงลองกันใจสักครา
เจอ เคยหลงคำนั้นจา เกรงเจ้าสมน้ำหน้า หน่อยมายามข้าให้อาย
รวมสาบานปฏิญาณวาจา มิลืมเพื่อนทุยของข้ากว่าชีวิตสลาย
แน่จริงนะ
ไม่ลืมสัญญากลับกลาย
หน่อยเจอพบเกลือเพื่อนใหม่ใหม่ คลานไกลบ้านนา
ทุยจ้า ก่อนเคยเห็นมาแต่ไหนไหนทุยรักรวงบ้างไหมไหมลองเผยใจบอกมา
ทุยรักรวงทุยแหนห่วงบูชา
รวงจะไม่มีหน้า
อยู่เป็นขวัญตาของทุย โอ้ ห้องม่วนแต่ม่วนว่าเลย ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ที่ให้เกียรติชรินทร์นันทนาคร
นะครับลูกโป่งทุกลูกนะครับนำเงินรายได้เข้าโครงการเปิดสวิตช์หัวใจ แล้วเดี๋ยวเรามีรางวัลขวัญใจมหาชนด้วยนะฮะอ่านักร้องกิตติมศักดิ์ท่านใดเดี๋ยวฮะรับรางวัลเนี่ยรับลูกโป่งหน่อยนะครับ อ่ารับลูกโป่งนะครับ
จะเดินจำหน่ายโดยนางฟ้าจำแรงของเรานะคะ
นะครับ
ช่วยเชียร์นักร้องกิตติมศักดิ์ของเราด้วยค่ะ วันนี้นะคะท่านใดที่ได้รับแรงเชียร์จากลูกโป่งของของเรามากที่สุดวันนั้นจะเป็นขวัญใจนักร้องมหาชนค่ะ